กับสวัสดีพ่อพี่น้องชาววัวทุกท่านวันนี้ช่อง JGK Jaguarfarm นะครับพามาชมวัวฟาร์ม JAR สตังฟาร์มนะครับผมมาครับโยบ้านดอน สมสร้าง อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับผม เมื่อนี้ก็พามาเบิ่งของยักษ์อีกตัวครับ สูงประมาณ160นะครับตัวนี้ครับวัดท้ายเขานะครับโอ้ใหญ่มากครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เป็นลูกบัคเคิลแม่นบ่ครับ
จับให้มันอยู่เดียว
พ่อจ๋าเป็นลูกบัคเคิลป่ะครับ
ขึ้น
เป็นลูกบัคเคิลนะครับแม่ของเขาสาย 380/6 นะครับ V8 380/6 นะครับโอ้โหตัวนี้
TS
แม่
TS
มัน TS ดิ
TS 380
อ๋อ TS 380มันก็ต้องเป็นลูก380ละมั้งผมว่า น่าจะใช่นะครับตัวนี้เป็นแบรนด์ TS นะครับใหญ่มากนะครับ เห็นไหม
ของแรปเตอร์
<laughs> ตอนนี้ท้องแรปเตอร์นะครับตอนนี้ท้องแรปเตอร์อยู่นะครับ
3 เมษา
13 เมษายนนี้ครบ6 เดือนนะครับ ครบ6 เดือนโอ้ยช้างตัวไปยืนไอ้ตรงท้ายมันหน่อยลูก <laughs> ยันดี ใหญ่มากนะครับใหญ่มาก
วัวเพิ่ง
วัวอายุแค่4 ปีนะครับผมใหญ่มาก ใหญ่มากนะครับตัวนี้ ไปรถละไปที่นี่ เอาไม่ไปคุยจ๋าจับพาตัวนั้น เดี๋ยวจะพาเปิดราคา
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยไปเลย
วั วตัวนี้ครับแต่อันนี้บรามันอเมริกันบรามันเลือดร้อยตัวนี้ยังไม่ เปิดราคานะครับแต่ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาหาคุณครูจ๋าได้ นะครับตัวนี้โทรมาพูดคุยได้แต่ราคายังไม่ได้ว่าเปิดนะครับ แต่ใหญ่มากนะครับใหญ่มากท้องด้วยนะครับใหญ่มาก จะพาเปิดราคาตัวนี้นะครับ เปิดราคาตัวนี้โอ้โห หนังหนาย่นนะครับ วัวลูกผสมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วัวลูกผสมบรามันนะครับวัวลูกผสมบรามัน
สาวท้องแรก
วัวสาวท้องแรกนะครับเป็นลูก
โคเด้ง
โกเด้งนะครับเป็นลูกโกเด้งของหมอต่ายที่อยู่อำเภอ โนนสูงนะครับผม
2 SK
ตอนนี้ท้อง SK421 ได้กี่เดือนแล้วครับ
กำหนดคลอด 19 พฤษภา
ใกล้จะคลอดแล้วนะครับท้องแก่แล้วกำหนดคลอด19 พฤษภาคมนี้นะครับผม ท้องแก่แล้วนะครับ
ไปกวนไปพุ่นแล้ว
ปล่อยมันเลยล่ะ อันนี้ความมันก็ไม่เชื่ออะไรปะ จับความไม่เชื่อนะครับคุณจ๋า <laughs> ยังไม่ทันปิ่นนะ โอ้เนี่ยโอ้เนี่ยครับถ้าเขายืนตัวถ้าเขายืนเองจะสวยมากนะครับบัวเพิ่งมา ใหม่นะครับมันก็อันนี้ ไปเห็นมาตั้งแต่เล็กๆนะครับตัวนี้ สวยลำตัวยาวลำตัวยาวมากนะครับลำตัวยาวมาก ลำตัวยาวนะครับสูง150บ่ขาดหรอกเนาะ บ่ขาดหรอก
บวก
สูง150ขึ้นนะครับตัวนี้150ขึ้น ท้องใกล้คลอดท้อง SK421
เรื่อง
ราคาเปิดที่เท่าไหร่ครับ
155,000
ราคาเปิดที่ 155,000 บาทนะครับ
เครื่องสูบได้
เชื่องนะครับเชื่อง กระดูกใหญ่นะครับกระดูกใหญ่มาก กระดูกหน้าขาหน้า ข้างหลังใหญ่นะครับ นมเริ่มมีเต่าแล้วตัวเนาะ
แม่
นมเริ่มลงแล้วนะครับเริ่มนมแล้ว
ปานขามันนี่นะตี
นมเริ่มลงแล้วนะครับโอ้ขาใหญ่มากนะครับ ขาใหญ่มาก
โอ้เดือดเดือดเดือด
ฐานนมก็เริ่มมีอันนั้นแล้วนะครับผม เปิดราคาที่ 155,000 บาทติดต่อมาได้ที่เบอร์
091
091
014
014
4429
4429 ครูจ๋านะครับผมติดต่อมาได้นะครับ นี่นะครับ สวยนะครับวัวอยู่ที่บ้านดอนชุมช้าง ตำบล
นอนหลับ
โนนทองหลางอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ติดต่อมาได้นะครับผม หางก็สวยนะครับหางก็สวย หางสวยสูงนะครับสูง ท่านใดชอบก็ติดต่อมานะครับผม ส่วนแม่บามันเลือดร้อยนั่นก็ ถ้าใครชอบก็โทรมาสอบถามได้แต่ราคาก็ยังไม่ได้เปิดไว้นะครับผม เพราะว่าเกียร์ว่าจะเอามาทำ บรามันแดงไหน <laughs> ปล่อยไปเลยเขาจ่าไปทีนะครับ
แล้วการเวลาเนี่ย
นี่นะครับให้ดูเนื้อตัวอีกรอบนะครับ ท่านใดที่ชอบสูงใหญ่ยาวแม่นี้ครับ เด็ดเลยครับผมลูกออกมารับรองสวยนะครับ ได้ตัวผู้ตัวเมียก็สวยนะครับแม่นี้ถ้าลูกออกมา แรปเตอร์ตัวไหนวะ งัวแดงเนาะ
สีงัวหนองน้ำเขา
อ๋องัวหนังน้ำคอ
อยู่นครสวรรค์
ใหญ่มากนะครับ มันใหญ่มันสูงดียาวดีผมนะ
โอ้ยแม่เป็นไปเก็บเป็นแม่พัก
โอเคนะครับท่านใดชอบก็ติดต่อมาเดี๋ยวผมพาไปชมฟาร์ม บรรยากาศฟาร์มรอบๆฟาร์มนะครับว่ามีตัวไหน อีกมั่ง ตัวมาไม่มาขายป่ะ
เดี๋ยวลงมาราคา
เดี๋ยวจะเอามาเดี๋ยวมีอีกตัวนะครับเดี๋ยวติดต่อตามอีกคลิปได้ อันนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศฟาร์มกันนะครับเลี้ยงด้วยหญ้าแพงโกล่านะครับแพงหญ้าแพงโกล่า นี่ครับหญ้าแพงโกล่า หญ้าแพงโกล่า
ล่าสดปลูกไว้3 ไร่
แพงโกล่านะครับมีหญ้าแพงโกล่าขายนะครับใครต้องการพันธุ์ก็มีขายนะครับผม ท่านใดต้องการหญ้าพันธุ์หญ้าแพงโกล่าก็ติดต่อมาได้ กิโลละเท่าไหร่ครับพันธุ์หญ้าแพงโกล่า กิโลละ4 บาทนะครับพันธุ์หญ้าแพงโกล่า เนี่ยครับลำต้นมันอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปปลูกครับเอาไปหว่าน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 ใส่น้ำแล้วก็ถ้าใครขี้เกียจทำก็ เอาไปหว่านแล้วก็เอาอะไรล่ะเอาโรตารี่นะครับที่เขาเรียกว่า ของปั่นนะครับเอาไปปั่นเลยหว่านแล้วก็ปั่นเลยครับ แล้วมันก็สูบน้ำใส่นะครับแล้วก็มันจะขึ้นนะครับถ้าใครต้องการละเอียดก็ ไถก่อนแล้วก็ปล่อยน้ำใส่นะครับปล่อยน้ำใส่แล้วก็ ให้มันเป็นตมๆครับแล้วก็เอาหญ้าไปหว่านนะครับแล้วก็เอาเหยียบเหยียบเอานะครับเอาตีนเรานี่แหละครับเหยียบเลยทำเป็นไม้เหยียบนะครับหรือจะเอาโรตารี่ไปปั่นใส่น้ำเลยก็ได้นะครับเกิดง่ายครับแพงโกล่า ปลูกตอนนี้อยู่ได้เป็น10 ปีครับผม สบายครับผมบอกแนะนำเลยนะครับหญ้าแพงโกล่านะครับ ผมปลูกมาครับ เนเปียลูซี่กินนารีหญ้าหวานผมปลูกมาหมดอย่างแล้วครับผมมาจบที่แพงโกล่านี่นะครับเพราะว่ามันไม่ได้ดูแล มันไม่ได้ดูแลยากครับพี่น้องแล้วโปรตีนก็สูงด้วย ทนแล้งทนฝนด้วยนะสำหรับผมนะครับ นี่เห็นไหมครับวัวกินดีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผม ท่านใดชอบ วัวครูจ๋าก็ ติดต่อมาได้ นี่ก็แม่บามันเลือดร้อยบามันเลือดร้อยทั้งสองตัวนะครับ ป้าว่าซื้อไปเลี้ยงอีกตัวเลยครับพ่อ
โอ้ยพอมีปัญญานะลูกหลาน
<laughs> ก็ใครท่านขี่รถผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชมฟาร์มวัวครูจ๋านะครับ
มีครับมีอยู่ครับ แต่อยากหาไปเฮ็ดแนวพอดีมันบ่ฮอดดอกฮอดราคา
เอ้นี่
หัวหน้าตัวขาวหัวหน้าพ่อใหญ่ครับ <laughs>
เอาตัวนี้ไปรุ่นเอาโหลดพ่อ
โอ้ผมบ่มีเงินปานนั้นดอกอีพ่อเอ้ยแม่ขาวนั่นหลายปานใดแม่ขาวน้อย
นี่ครับ นี่นะครับกินหญ้ากินดีนะครับ
130,000ผมมาขายพ่อ
แม่เนี่ยใหญ่มากนะครับพี่น้องใหญ่มาก
6 เดือนอยู่จักหามาอยู่ เดี๋ยวมันเข้าเล่นบ้างครับแล้ว
ใหญ่นะครับ ใหญ่นะครับ
ต้นหนาว
กินดีนะครับก็ฝากอะไรได้กดติดตามกดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ